รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่าย รักแท้ต้องทำอะไร ต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน เมื่อเธอสนใจ จะชวนเราให้ลองรักกัน
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.2 คุณครูศิริรัตน์เหมือนแกก็มาพบกับนักเรียนอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายใน อวัยวะภายในคืออะไรนักเรียนทราบไหมคะอวัยวะภายในคือสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันจะอยู่ภายในร่างกายของเราและภายในร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะอะไรที่มันสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราขับเคลื่อนไปได้และก็มีลมหายใจอยู่ได้นะคะอวัยวะอันแรกเลยอันนี้สำคัญมากนะคะอวัยวะภายในอันแรก นี่คืออะไรคะนักเรียนพอทราบไหมคะ อันนี้คืออวัยวะสมองนะคะอยู่ตรงศีรษะของเราอยู่ตรงกลางศีรษะเลยนะคะ สมองจะทำหน้าที่ รับความรู้สึกแล้วก็มีอำนาจการมองเห็นส่วนต่างๆเรามาดูก่อนนะคะสมองนะคะสอเสือ มอม้า ออ่าง งองูอ่านว่าสมองนะคะสมองส่วนหน้าสมองส่วนหน้าก็คือตรงนี้ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวความคิดความสติปัญญาและความรู้สึกการได้ยินและการมองเห็น การดมกลิ่นด้วยนะคะการสัมผัสการพูดนะคะและการรับรสสมองส่วนหน้านี้จะทำหน้าที่หลายอย่างคือ มองเห็นด้วยส่งประสาทมาที่ ระบบสายตาให้เรามองเห็นเราดมกลิ่นเราอะไรสารพัดเลยนะคะส่วนสมองส่วนกลางจะทำหน้าที่ระหว่างรับระหว่าง ตรงกลางกับตรงท้ายสมองส่วนกลางอยู่นี่นะคะนี่คือสมองส่วนหน้า อันนี้หน้านะคะ อันนี้ด้านหน้า ส่วนนี้กลางค่ะ สมองส่วนกลางทำหน้าที่รับระหว่างหน้ากับหลังอันนี้หลังนะคะ นักเรียนดูไปด้วย อันนี้สมองส่วนหลังกับส่วนกลางรับกันมากลายเป็นสมองส่วนกลางสมองส่วนกลางทำเป็นสถานีรับส่งนะคะระหว่างสมองส่วนหน้าและก็สมองส่วนหลัง เช่นการได้ยินการมองเห็น สมองส่วนหลังทำหน้าที่อะไรสมองส่วนหลังทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณหน้าทำงานเหนืออำนาจ จิตใจนะคะคือใจเราบังคับไม่ได้นะคะอย่างสั่งให้หยุดหยุดไม่ได้ ประกำหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อเช่นการทรงตัวการ ยืดหดตัวการทรงตัวของกล้ามเนื้อ นักเรียนรู้ไหม อะไรบ้างที่ไม่สามารถที่จะบังคับที่สมองจะบังคับได้ต่อไปนะคะนี่เลยหัวใจนะคะเราจะสั่งให้หัวใจหยุดเต้นไม่ได้นะคะหัวใจหอ อัว หัว จอ ไอ ใจนะคะ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตเข้าสู่ ร่างกายโดยการรับเลือดแดงมาจาก อวัยวะอะไรเอ่ยปอดค่ะนักเรียนแต่เดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไปหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะถ้าหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่ เราจะเสียชีวิตทันทีนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะนักเรียนตับค่ะ ตับทำหน้าที่อะไร ตอ แม่หานอากาศบอตับ ตับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีความสำคัญนะคะจะมี ซ้ายกับขวา อันนี้ซีกซ้ายอันนี้ซีกขวานะคะ ทำหน้าที่ของตับ ตับจะทำหน้าที่ ขับสารพิษออกจากร่างกายและผลิตน้ำดีซึ่งมีความสำคัญสำหรับ ใช้ในกระบวนการย่อยอาหารนะคะน้ำดีจะย่อยอาหาร นี่น้ำดีอยู่ตรงนี้ลูกเห็นไหมคะนี่คือน้ำดีตัวนี้คือน้ำดีนะคะ น้ำดีเขียวๆเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยคือ ดีของเราที่มันขมๆนั่นแหละนะคะที่อยู่กับตับ เข้าใจไหมคะ อ้าวต่อไป อะไรเอ่ยต่อไปเป็นไตค่ะนักเรียนนักเรียนเคยปัสสาวะไหมคะนี่แหละไตขับปัสสาวะออกจากร่างกายไตของเราเท่ากับ1กำปั้น2กำปั้นสองข้างจะอยู่สองข้างของร่างกายของเรานะคะ จะอยู่ข้างๆกับระหว่างปอดกับ กระเพาะอาหารและ ตับอะไรทั้งหลายแหละจะอยู่ด้านข้างนะคะ ไตจะมีลักษณะคล้ายถั่วอะไรลูกเม็ดถั่วแดงเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้คล้ายๆกับเม็ดถั่วแดงนะคะไตทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกายคือน้ำปัสสาวะหรือ เราเรียกง่ายๆฉี่นั่นแหละค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะไต ตอไอ ไต ไงคะนักเรียนรู้ยัง ไตทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายต่อไปอวัยวะต่อไป อันนี้ นักเรียนพอจะรู้ไหมคะมี ถุงลมนะคะหลอดลมใหญ่หลอดลมเล็กอะไรนะคะ ปอดค่ะนักเรียนอันนี้เป็นปอด ปอดทำหน้าที่ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดงที่เขาเรียกกันปอดทำหน้าที่ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดงโดย นำอากาศออกซิเจนเข้ามาฟอกเลือดนะคะ แล้วก็ขับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไป หรือเราเรียกว่าหายใจเข้า เอาก๊าซคาร์บอนออกซิเจนเข้าไป หายใจออกเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป นั่นแหละค่ะ เอามาฟอกเลือดนะคะ ฟอกเลือดแล้วก็เอาไปเลี้ยงสมองด้วยนะคะ เลือดนี้ไปเลี้ยงสมอง ถ้าเราขาดอากาศเท่ากับเราจะเสียชีวิตได้นะคะ ปอดนะคะเหมือนคล้ายๆกับฟองน้ำนะคะ มีรูปร่างคล้ายฟองน้ำ ต่อไป อันนี้คือกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะนะคะ กระเพาะพอ อเพาะนะคะ กระเพาะ อาหารค่ะ อาหาร หออาหาหารอหาร กระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารทำหน้าที่บดอาหารที่เราได้รับมาจากช่องปากนะคะ แล้วก็ผ่านมาทางหลอดอาหารมาที่กระเพาะอาหาร จะทำการย่อยอีกครั้งหนึ่งนอกจากปากของเรามีฟันแล้ว ย่อยอาหารแล้ว กระเพาะอาหารก็จะทำหน้าที่ ย่อยอาหารอีกครั้ง เพื่อส่งต่อมาให้กับลำไส้นะคะ อันนี้คือรูปกระเพาะนะคะ ส่วนอันนี้คือดำๆเนี่ยที่ครูทำเป็นสีดำๆเอาไว้คือลำไส้เล็ก นี่คืออาหารที่กระเพาะอาหารส่งต่อมาให้กับลำไส้เล็กนี่นะคะ ลำไส้เล็กนะลำไส้เล็กจะทำการย่อยอาหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำสารอาหารต่างๆไปเลี้ยง ร่างกายนะคะ แล้วนำกากอาหารที่เราทานเข้าไป มาให้กับลำไส้ใหญ่ตรงนี้นะคะ อันไหนที่เป็นกากอาหารที่ดูดซึมไม่ได้แล้วบดไม่ได้แล้วจะส่งมาที่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ บีบตัว เพื่อจะเอากากใยต่างๆนะคะ ออกมาทางรูทวารหรือขับถ่ายออกมาเป็น อุจจาระนะคะนักเรียน นักเรียนสงสัยไหมคะว่าอวัยวะภายในที่สำคัญมีอะไรบ้าง มีตับ มีปอด มีสมอง แล้วก็ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก หัวใจ เห็นไหมคะ ทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลย ถ้าฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูแลตัวเอง และรักษาตัวเอง 1 ต้อง ไม่นอนดึกนะคะ ดื่มน้ำวันละ 7-8 แก้ว ออกกำลังกาย สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ไม่น้อยกว่า 30 นาทีขึ้นไป และก็อยู่ในอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพื่อให้ปอดกับสมองได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไป และตอนนี้ครูขอแนะนำว่าช่วงนี้โควิด นักเรียนต้องใส่แมสทุกคนนะคะ และก็ต้องดูแลตัวเองและระมัดระวังตัวด้วย เพราะช่วงนี้โควิดมาแหละรุนแรง และทำให้ พวกเราต้องอยู่กันแบบอย่างระมัดระวังตัวค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหม ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 